เค ศิลปินท่านต่อไปถ้าไม่เชิญเขาก็คงจะออกมาแน่นอน <laughs> มาเลยดีกว่าออกัสธีรวัฒน์อัธศาสี ออกัสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่สานะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆนักดนตรี
สวัสดีครับ
โอ้นิ่มน้อง
S2S
อ๋อยัง
<laughs> ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่อ่ะซ้อมอยู่
ครับผม
โอเคเป็นไงบ้างครับออกัสช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับ
เตรียมใจไปโรงเรียน
เตรียมแล้วครับ
เตรียมทั้งใจทั้ง
อีกประมาณครึ่งเดือน ผมเปิดต้นเดือนมิถุนาครับ
อ้าวเปิดเมื่อไหร่อ๋อเปิดต้นเดือนมิถุนายังมีเวลาหายอกหายใจกันอีกสักพัก
ใช่ ครับ
อ๋อเขาเด็กอินเตอร์
โอ้หน้าเป็นปลาร้าเลยตอนนี้ ไม่น่าอินเตอร์เท่าไหร่ครับผม
<laughs> เด็กอินเตอร์แบบว่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเหรอกาตงกาโตะ
อ๋อไม่
<laughs>
เออผมแต่งเพลงไว้เพลงหนึ่งอะไรอะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
รักเกิดที่ริมเขื่อนเลย
จะชวนไปขาสันเขื่อนแล้วอะ
เออ
ไหนไหนไหนรักเกิดที่ริมเขื่อนแล้ว
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวสำนักพุทธลง
ไม่เป็นไรมันเคยปลิวแล้วไลฟ์เราจะปลิวอีกสักทีก็ไม่เป็นไร
อ๋อครับ น่าจะปลิวช่วงที่มีทีมงานน้องป่านปานชีวามาปลิวทุกรอบเลย จะปลิวเฉพาะช่วงท้ายๆด้วยนะครับผมครับ
ก็เดี๋ยวนะคะทีมงานน้องป่านแล้วก็มี FC น้องป่านเข้ามาบอกว่ารอชมมีคนรอชมจากเพชรบูรณ์ด้วยเดี๋ยวก็รอนะคะ
ครับ โอ้ สวัสดีครับเพชรบูรณ์
ก็
เขาชื่อคุณเพชรบูรณ์เปล่า
คุณอมรรัตน์ค่ะคุณอมรรัตน์นะจากเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อสวัสดีคุณอมรรัตน์ครับ ครับ
โอเคนะ เรา
โอ้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเรียนนะครับโอ้โห
จัด จ้ะเป็นยังไงคะ
ไม่ไปโรงเรียนมาเป็นปีแล้วนะครับตอนนี้จับ ATK มากกว่าปากกาอีกนะครับ จะ
ตรวจจนจมูกพัง
ใช่ครับผม
เป็นไงคะ
อีกหน่อยเราจะเอาไป
ฮะ
ATK ไปสวอปแล้วก็มาเขียนหนังสือได้
<laughs> ก็วันนี้เรามาเพื่อร้องเพลงรำลึกถึงคุณปู่ไวยพจน์นะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆกัตนี่เป็นคนที่
เป็นไงคะ
เกิดมายังไม่เคยฟังเพลงปู่ไวยพจน์เลย
พี่ก็สงสัยมากเลยทั้งชิวเชนกัตแล้วก็ป่านคือแบบว่ารุ่นใหม่มากแล้ว
ครับ คือผมเริ่มฟังเพลงปู่ไวยพจน์จากการที่ผมไปดูตลก
เมื่อไหร่ อ้าว
และเขาชอบร้องเพลงแบบแกล้งอะครับ
เพลงไหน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 
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งเอาวันละกักวันละแบนเอาวันละกักเลยนะโซดาไม่ต้องเนี่ยวันนี้
วันละแบนวันละกัก
พอฟังปุ๊บอุ้ยเพลงอะไรทำไมเพลงอะไรมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าเราก็เข้าไปดูเห็นปู่ไวยพจน์ร้องกับพี่ทศพลคู่กันอย่างเงี้ยครับก็เริ่มฟัง
ใช่ ก็เลย อ๋อ กิ้งกากิ้งกือกิ้งอันนั้นเหรอ
ใช่ครับ กิ้งกากิ้งกือนะ
กากิ้งกือกิ้งกา
ใช่ใช่
โอเคพอไปฟังแล้วทีนี้
ก็เลยชอบเลยครับติดตามปู่ไวยพจน์มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ชอบ แล้วเคยเจอกันบ้างหรือยัง
เจอกับใครนะครับ
คุณปู่
<laughs> อ๋อ
กัดนี่
เคยไม่เคยเจอตัวจริงหรือเปล่าน่าจะไม่เคยเจออาจจะเจอที่งานศพคุณปู่อะไรเงี้ยครับ เป็นรูปอะไรเงี้ยครับครับ
โอเคจ้ะจ้ะจ้ะ อ่ะไปละ
ครับ
ร้องเพลงเถอะเนาะ
ได้ครับ
โอเคค่ะพบกับออกัสเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นบทเพลงแรกนะครับเพลงของคุณปู่ไวพจน์ที่ทำให้ปู่ไวพจน์มีชื่อเสียงอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงเก่าๆของปู่ไวพจน์ชื่อเพลงว่า หนุ่มนารอนางครับ เชิญรับฟังครับ เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืมพี่เธอทิ้งนาทิ้งไรจดหมายไม่มียายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าหลงคอยแต่สาวพี่หนาวใจหนักหนา ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวอุราไม่สิ้นจนฝนลงเดือนหกมวนนกโบกบินยายน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ดเจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาๆสาริการ้องครวญมาเบาๆที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นา เดือนแปดเจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาๆสาริการ้องครวญมาเบาๆที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอ น เส ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นางเชื่อ ขอบคุณครับ ไม่เงียบแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไหมคะ ออกซิเจนหน่อยไหมคะ
ไม่ได้ร้องเพลงนานก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ดู
อ๋อมัวแต่ไปตรวจ ATK
ครับผม
หนุ่มนารอนางที่สันเขื่อน
ครับ <laughs> ไม่
อ้าวยังไม่จบ
ฟังหลวงพี่นะ หลวงพี่จะเล่าให้ฟัง
<laughs>
ครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพี่
นี่แม่นำบอกว่ายายแชร์ให้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ ฝากแชร์แล้วก็อย่าลืมโอนเข้าบัญชีกสิกรไทย
หลาย
0303661115 มูลนิธิคนตาบอดด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะโอ้โห มาทั้งที
ครับ
มันต้องมีอีก
มีอีกหนึ่งบทเพลงครับสนุกสนุกเหมือนเดิมเลยฮะ
เมื่อกี้เดี๋ยวว่าจะเอาชิวมาเป็นแดนเซอร์ไปไหนละ
อ๋อชิว ชิวเล่นเกมแล้วอ่ะ
เอา
<laughs> อย่าเพิ่งเล่นเกมสิ
โอเคค่ะ
มาถึงมาเล่นเกมซะละ
น้องออกัสค่ะอีกหนึ่งเพลง
อีกสักเพลงแล้วกันนะครับเป็นเพลงสนุกสนุกของปู่ไวพจน์ครับผ้าห่มสาวในจังหวะสามช่าครับ
ครับ
เชื่อเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป เฮ้ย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  ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงมีรักแล้วก็มาทิ้งให้ต้องร้องไห้ ยามเย็นเย็นฉันต้องเดินเล่นกับควายยามเย็นเย็นฉันต้องเดินเล่นกับควายหาคู่ไม่ได้ต้องปลอบใจตัวเองขาดคู่นอนใจอาวรณ์ร้อนรนหนาวเหลือเกินหนาวเหลือทนว่าวิววังเวง จงเอ็นดูรุ่งว่าอุ้มชูยาเกรงใครเอ็นดูรุ่งเรืองอย่างชูยาเกรงหัวใจมันเร่งอยากได้คู่มานอนทุยเอ้ยเอ็งรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจมันรอผ้าห่มจากสาวเคลียคลอรอผ้าห่มจากสาวเคลียคลอเห็นใจแล้วก็จะให้รอถึงไหนโปรดพยุงหนุ่มมาลุกทุ่งสักคนเอาไว้เป็นเพื่อนกมลเมื่อยามทุกข์ใจ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้เห็นว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงมีรักแล้วก็มาทิ้งให้ต้องร้องไห้ ยามเย็นเย็นฉันต้องเล่นกับควาย ยามเย็นเย็นฉันต้องเดินเล่นกับควายหาคู่ไม่ได้ต้องปลอบใจตัวเองขาดคู่นอนใจอาวรณ์ร้อนรนหนาวเหลือเกินหนาวเหลือทนว่าวิววังเวง ใครเอ็นดูนึกว่าอุ้มชูยาเกรงใครเอ็นดูนึกว่าอุ้มชูยาเกรงหัวใจมันเร่งอยากได้คู่พนอทุยเอ้ยเอ็งรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจมันรอ รอผ้าห่มจากสาวเคลียคลอ รอผ้าห่มจากสาวเคลียคลอเห็นใจแล้วก็จะให้รอถึงไหนโปรดพยุงหนุ่มมาลุกทุ่งสักคนเอาไว้เป็นเพื่อนกมลเมื่อยามทุกข์ใจ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน ข้าเกิดมาวาสนาน้อยเจีย
จบแล้ว
<laughs> อยากร้องต่อกำลังหนุกเลย
เล่นเอา พี่นักดนตรีงง
ขอบคุณครับ
โอ้โห เมื่อกี้เดินเล่นกับใครนะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เดินเล่นกับใครกับ
เฮ้ย
เฮ้ย
กับควาย
เอาพ่อโตโต
อ๋อชุดเครื่องนอนโตโต้อ๋อ
อะไรโตโตเดี๋ยวนี้
นึกว่าเดินเล่นกับโทโท
ฮะ
ฮะ
ขาดคู่นอนโอเคครับ ไม่มีอะไร
เป็นไงคะเหนื่อยไหมเนี่ย
ขาดคู่นอน
สนุกดีครับ
สนุก พี่รู้สึกว่าพลังยังไม่หมดอ่ะเอาอีกสักเพลงไหม
เขาเล่นได้หรือเปล่า
พี่
เฮ้ยถึงขนาดพูดงี้ต้องเล่นแล้วมั้ง
เขาท้าขนาดนี้ เขาท้าขนาดนี้สู้เขาไหม SOS
เพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลงร้ายเพลงร้าย
เอาแล้วเป็นเรื่องละ เพลงอะไรเนี่ย
หนึ่ง
เป็นเรื่องแล้ว
ถ้าไม่มันนี่แฟนขับทัวร์
ใช่ถ้าไม่มันนี่ลงโดนทัวร์ลงแน่
มาแค่นี้ มันมาแค่นี้แหละครับ
เอามันมาแค่นี้ <laughs> ไม่แน่จริงนี่เมื่อกี้ เอาไหมเอาไหม เอาไหมเน่มาดิมาดิ
เอาไหมเอาไหม
เพลงอะไร
ฟังสิฟังสิฟังนักดนตรีมาเด้มา
จะดีแล้ว
มันต้องเป็นเพลงปู่ไวยพจน์นะสิครับ
เด้ ไม่เป็นไร
อ๋อ
สักเพลง
สักเพลงเหรอครับ
นี่แหละเพลงนี้เลย
ไหนๆก็มาแบบว่ามันมาสองแล้วอ่ะ
ได้ครับ
โอเคพี่
เอาเลยจัดมาเลยครับ
จัดเลย
เพลงอะไรอ่ะ
<laughs> อืม
งั้นเอาไว้ก่อน
เพลงอะไรนะ
นึกไม่ออก
เพลงนั้นแหละ
ไม่เป็นไร
ไม่เพลงนี้น้องป่านกำลังร้องเมื่อกี้
การ์ดบอกไม่ได้ให้ตั้งเนื้อตั้งตัวโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรายังมีน้องป่านรออยู่อีก
ครับผม ครับ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวโฟกัสจะมาอีกประมาณ
หนึ่งคน
1,900 รอบ
August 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 not
อ๋อออกัส
ออกัส
focus
โอเคเออกูงงเลยโฟกัสมาจากไหน
พระรถเม
พารถเมรี
พระรถเมรี
ร
ได้นะ
เวอร์ชั่นปานชีวา
อื
เอา
ใช่ไหม
ม
งั้นเหรอเอางั้นเหรอ
ได้ไหม
ได้
เชิญครับ
เป็นวิ พระรถเมรีแบบวิวัฒนาการนะครับ
อืม
อันเนี้ยจัดตามพี่สาเลยนะเนี่ย <laughs> แค่พี่สารู้สึกว่าร้องแล้วน่าจะร้องต่ออีกสักหน่อย ค่ะ
สีสีพอนาคเอ้ยพอนาคเกิดมา มา <laughs> ทำขวัญไงซ้อมทำขวัญเป็นปู่ไวพจน์
อ๋อ
ป่านบอกฮะไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ถึงหน้าที่หนู ไม่มันถึงแล้วแต่ว่า
<laughs> เขาขอมาเราก็จัดให้หน่อย
อ๋อจัดให้ตามคำขอพี่สาเหรอคะ
ใช
ครับผม
ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ
่
สวัสดีพี่สา สวัสดีพี่ๆ S2S ทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อกี้จะร้องเพลงอะไรนะ
เมรี
เมรีเวอร์ชั่น
2020 2020 2020 ครับผม
โอเคค่ะ เหมือนอยู่สนามเด็กเล่นอะ จ้ะจ้ะ สุริยาเลือลาลับสุดขนานนับ นานานปีนาริมฟัง มหานาทีพระรถเมรีรำรีรำไร สำเนียงน้องรำร้องว่าโอ้โอ้กำมาแต่ปางไหน อยู่ลัดลัดก็มาพลัดพรากไป แม่พวงมาลัยกลุ่มอุราเคยถนอมหอมระรื่นจะไปเป็นอื่นนะเสียแล้วนะเมรีหมดหวังต้องนั่งโศกาฟูมไฟน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน ปิ่นนารีทุบอกชกตีปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักหลุดลอย และล่องลอยไป
พี่เป็นมนุษย์แต่ว่าน้องเป็นยักษ์ต่อให้น้องรักพี่มาแค่ไหนชาตินี้เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดมาชาติใหม่ขอให้ตัวเท่ากันจะซื้อชุดบิกินี่ให้น้องใส่เซลฟี่ตากแดดตากลมให้เต็มที่เช็คอินที่หาดทรายขาวมีแค่เราสองดื่มด่ำกันใต้แสงดาวแต่ชาตินี้พี่บ่าวต้อง bye bye พระรถตอบคอยเจ้าอย่าน้อยใจนักเมริงเป็นยักษ์จากอยู่ชะไหนพี่เป็นมนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจน้องจงกลับไป เสียเถิดนะ
แม่ขวัญตาแทบอาสันใจรักมัน
เชื่อ
ไม่จืดจางเศร้าโศกโศกา ไม่ไหววางหมดหนทางจะติดตามด้วยทะเล กันขวางหน้าหมดปัญญา แม่นงรามกูตะโกนจนก้องน้ำบาปเวรหรือกรรมเราจอมใจแม้พี่ไม่กลับ มารักวันขอถวายชีวันไม่หวั่นไหวนางก็พลันกลั้นใจตายน่าเห็นใจ แม่นงเยารักเขาข้างเดียวเขาเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง อับอายเขาไม่ส่องกระจกชะงอกดูเงาว่าตัวของเราต้องเจียมตน
อยากเจอรักแท้ที่แน่วแน่นอนนักพี่จะบอกให้น้องรักเอาบุญสักคนลองรักกับพี่สิไม่มีอับจนเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจดีเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคน ใจเดียว
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
อันนี้ขอบคุณเป็นพิเศษ
ค่ะ
<laughs> จากพี่สาเองนะคะโอ้โห
ค่ะ
สนุกสนานพระรถเมรีฮะชื่อเพลงอะไรนะคะ
ครับ
ชื่อเพลงเมรี2020ค่ะ
สองอ๋อ
อันนี้ไม่ได้ผิดปีนะคะแต่ว่ามันเป็นเวอร์
เป็นเพลง
<laughs>
ชันของหนูในปี
โอเค
อันนี้เป็นเพลงที่
2020
ยังไงจ๊ะ
คุณปู่ชัยวังสิงห์แต่งเนาะแล้วก็เป็นเพลงที่คุณปู่ไวยพจน์ได้เอามาร้องไว้เป็น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เวอร์ชั่นเพลงแหล่ครับชื่อพระรถเมรีเนาะ
ค่ะ
ครับใช่
ค่ะ วันนี้ก็น้องป่านกับน้องออกัสก็มาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งเป็น
ครับ
เวอร์ชั่นคนรุ่นใหม่จริงๆเลย
2020
ใช่ค่ะ
นะ โอเคนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่แบบว่าขอกันสดๆแล้วก็เล่นให้กันสดๆตอนนี้เลย
ครับผม
ค่ะ
นะคะ
พ่อไวยพจน์น่าจะแรปไม่ทันท่อนนี้
ก็เลยส่งพ่อออกัสมาแรปแทน
<laughs> เออ
โอเค
แต่ว่าพอออกัสก็ไม่ตามไป
ไอ้ยังอีกนาน
เอ้ย ใจเย็นๆยังไม่ถึงคิวครับผม
ผมยังอยู่อีกนาน
ครับ
โอเคครับออกัสครับขอบคุณมากๆนะคะสำหรับมาสร้างสีสันสนุกสนานวันนี้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ได้เลยครับก็ถ้า
จ๋า
S2S ว่างนะครับก็สามารถทักหาผมได้เลยนะครับ
จ้า
คิวงานเดือนนี้ผมตั้งแต่ 1ถึง28และ
ว่างทั้งเดือน <laughs> ไม่ว่างเต็ม
คิวเต็ม
ซักชุดอยู่บ้านครับ เอาเลยโทรหาได้เลยครับตลอดผมมาได้ตลอดครับผม
081